สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ จ้างรถเขามาไถนะคะ ตอนนี้ก็ ไถอยู่ แปลงเหนือบ้านที่ว่าเป็นไร่อ้อยตอนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไถอ้อยทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นป่าแบบนี้นะคะ รกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ไถแล้วนะคะ ใช้ผันพวงหรือว่าผันเจ็ดลงนะคะ เพราะว่าไถผันสามไว้แล้ว ส่วนอันนี้ ก็ยังเหลือที่ว่า ยังไม่ได้ไถนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็เป็นหญ้านะคะนี่ค่ะหญ้าจะรก สูงประมาณเกือบเกือบถึงเอวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปติด ชาย ที่เห็นเป็นทิวไม้นู้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ไถด้วยผันสามนะคะ ลงไถขุดตออ้อยออกนะคะ ถ้าฝนลงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีลูกหญ้าขึ้นนะคะ แต่ที่บ้านไร่จะเรียกว่าลูกพลุนะคะ จะขึ้นเต็มเลย ก็จะให้ รถมาแปรนะคะ ด้วยผานเจ็ด หรือว่าผานพวงนะคะ เพื่อให้เรียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้ดินจะไม่ค่อยเรียบนะคะ จะเห็นเป็นโขดตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้ ปีนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะลงไม้ป่านะคะ เป็นพวก มะค่าโมง พยุงประดู่ แล้วก็ ต้นไม้อื่นๆอีกเยอะนะคะ ส่วนแถบทางนี้ย้อนตะวันหน่อยนะคะ ก็ จะเป็นสวนป่าเก่านะคะ ก็จะมีสวนมะพร้าว ก็จะดูรกๆหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมืดๆเพราะถ่ายย้อนตะวันนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็เป็นแนว ที่บ้านไร่วังพยอม ปล่อยแนวนี้ไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ป้องกัน สารเคมีที่จะเข้าไป ในซุ้มต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมได้เพาะไว้นะคะ ก็จะปล่อยกระถินไว้ให้หนาแบบนี้นะคะ ถ้าเขาโดนสารเคมี ที่มาแต่ที่อื่นก็จะมีสีเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ รถก็ จะไถซอยไปเรื่อยๆนะคะเพราะป่ารกมากๆนะคะนะเห็นไหมคะ นี่คือหญ้ากินนีนะคะ กินนีที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกไว้เพื่อให้งัวนะคะตอนนี้ก็รกมากๆเลยนะคะแล้วก็ล้มล้างยากมากๆเลย อันนี้ก็รถก็ไถ เหลืออีกประมาณ ห้าหกรอบก็คงจะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับที่แปลงนี้ก็ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ไร่นะคะ จะปลูกไม้ป่า ผสมผสานกับไม้ผลนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ดูการไถไร่บุกเบิกใหม่ ไถอ้อยทิ้งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ